ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรายังอยู่ที่บริเวณศูนย์เพาะพันธุ์นะครับอันนี้เป็นบริเวณจุดสำคัญนะคือไข่และขนนกนานาชนิดครับด้านหลังผมทั้งหมดเนี่ยจะเห็นเรื่องของประเภทของไข่และขนนกนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมนี้นะครับไข่นกจากอเมริกาเหนือนะครับ อันนี้เป็นไข่นก ตามปากน้ำไข่นกจากที่รุ่มต่ำนะครับ ไข่นกตามหน้าผาชายฝั่งอ่าวเล็กๆตรงนี้เห็นไหมฮะจะมีลักษณะของขนนกพม่าด้วยนะครับนกปลอดเอ่อหรือหัวจุกนะครับ อันนี้เป็นนกฮูกฮะนกเขากูนะครับ ส่วนมุมนี้ครับน่าสนใจครับมุมนี้เป็นห้องลูกนกเล็กนะครับเมื่อสักครู่นี้เราดูเราดูห้องลูกนกอ่อนนะฮะอันนี้เป็นห้องห้องลูกนกเล็กนะครับบริเวณทั้งหมดเนี่ยจะเห็นนะครับอันนี้เป็นสัตว์ประเภทเอ่อ blue and gold macaw นะครับอันนี้นกมาคอนะครับด้านล่างนี่คือ blue and gold macaw อีกลักษณะหนึ่งนะครับ จะมีการเขียนวันเดือนปีเกิดไว้เลยนะครับมุมตรงกลางนี่เป็น Eclectus นะครับ แล้วก็ Blue and Gold Macaw ตัวกลางนะฮะล่างนะครับ น่าสนใจมากนะครับ ถัดไปตู้ที่สามล็อกที่สามจะเป็น Blue and Gold Macaw เช่นกันนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะฮะ Blue and Gold Macaw แต่ตัวนี้ยืนได้แล้วนะครับ
ตัวของแม่ครับ
ใช่นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทั้งวันนะครับเราได้มีโอกาสพามาสัมผัสรวมทั้งมาศึกษาหาความรู้มาพาลูกๆนะครับน้องโยโชวาน้องไข่มุกภูมิศรีเจริญและน้องภูสนิสาศรีเจริญนะครับพยายามมาดูนะครับบรรยากาศต่างๆลักษณะของนกการแรกเกิดการอนุบาลการเพาะพันธุ์ไข่และขนต่างๆเราได้ศึกษาหากระบวนการต่างๆที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องทำรงรักษาดูแลสัตว์เหล่านี้อย่างไรนะครับขอบคุณซาฟารีเวิลด์นะครับที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้มากมายนะครับตรงนี้เช่นกันครับน่าสนใจให้เราดูอีกชนิดนะครับอันนี้เป็นนก
นี่มีหลายสีมีสีเขียว
Blue and Gold Macaw ที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็กระตั้วโมลุคันนะครับตัวใหญ่ ด้านนี้ครับเป็นประวัติลูกนกนะครับ Blue and Gold Macaw นะครับแล้วก็ตัวกลางเช่นกัน ส่วนมุมด้านนี้นะครับตัวนี้ขาวจั๊วะเลยนะฮะกระตั้วโมรุนคันนะครับกำลังสนใจเราอยู่พอดีครับแล้วก็ยังมีอีกมากมายครับ ท่านผู้ชมครับมุมนี้จะเป็นเรื่องของระบบการเดินอาหารนะครับระบบหายใจนะครับระบบการสร้างอวัยวะของนกกระตั้วแล้วก็ทางเดินหายใจนะครับ จะบอกตรงๆนะครับว่าสิ่งที่เราคิดว่ายุ่งยากก็คือเรื่องของมนุษย์การศึกษาร่างกายของมนุษย์นี่ก็เป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนมากมายครับตอนนี้ครับเราได้มีโอกาสมาศึกษาวิวัฒนาการการเจริญเติบโตของประเภทของนกนะครับขนแล้วก็สัตว์ประเภทต่างๆนะครับช่วงนี้มีอีกมากมายครับเดี๋ยวเราจะแบ่งปันความรู้นะครับวันนี้ไม่ลืมแน่นอนครับเรื่องการพัฒนาทุนครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ